สบายดีทุกคน สบายดีจักซอง สบายดี Finland มื้อนี้ค่อยมา นี่เลยทุกคน แบรนด์ของคน Finland ก็คือว่ามีชื่ออั่น ลุตะเอาเลตอ่านตามชื่อนะทุกคนบ่ฮู้ว่าภาษาฟินเขาจะอ่านจั่งใดเดี๋ยวเราไปเบิ่งทางในกันเลย ว่าจะมีอิหยังแหน่ แบรนด์นี้ก็คือว่าเสื้อผ้านะทุกคน ลด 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 มีแต่ลด ลด ลด ลดในที่นี้ก็คือว่าลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พุ่นได้ทุกคน คือว่าเขาเจ้าลดสูงหลาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คนก็จะมักมาซื้อเครื่องแบรนด์นี้ ทางในทุกคน แต่ว่ามื้อนี้ข้อยบ่มีอิหยังที่จะซื้อ ข้อยจะพาทุกคนไปเลาะเบิ่ง เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยเนาะทุกคน เป็นจั่งใดทุกคน มื้อนี้ข้อยพาหมู่เจ้ามาช้อปปิ้ง ม่วนบ่ สำหรับสาวๆหลายคนอาจจะมักเนาะการช้อปปิ้ง ซื้อเครื่องซื้อของ แต่ว่าสำหรับข้อยแท้ บอกคำเดียวเลยว่าบ่ บ่มักจักดี้เลยการช้อปปิ้ง ก็คือว่า อั่น ข้อยเมื่อยแหม ข้อยเมื่อยหั้นนะ ก็สิบ่มัก บางคนอาจจะมีความสุขกับการช้อปปิ้งซื้อเครื่องซื้อของ แต่สำหรับข้อยแล้ว โอ้ย ข้อยเมื่อยหลายทุกคน เว้าอีหลี แต่ว่าโดนโดนไปก็โอเคอยู่หั้นนะ ก็คือว่าที่ว่าเมื่อยเพราะว่าห้างมันบ่ได้น้อยเดะทุกคน ห้างมันใหญ่ แล้ววันนี้ก็ย่างหลายอีกเมื่อยขา คันแม่นผู้ใดเป็นคือข้อยก็คือว่า อั่น แปลก <laughs> ส่วนหลายผู้หญิงจะมักช้อปปิ้ง แต่สำหรับข้อยแล้ว อั่น บ่มักทุกคน อันนี้มาก็คือว่าบ่อยากมาแต่ก็ได้มาเนาะทุกคน เห็นบ่ เป็นการช้อปปิ้งที่บ่น่าเบื่อเลย มี อั่น เพิ่นก็โชว์แบบอิหยังของเพิ่นหั้นนะ อันนี้แม่นหยังก็บ่รู้ น่าจะเป็นอันที่ผลิตผ้าเนาะทุกคน เครื่องผลิตผ้าประมาณนี้แหละ ข้อยก็บ่รู้เด้อ แล้วก็มีอันอิหยังให้เบิ่งให้ชมตลอด อันนี้ก็คือบรรยากาศของห้างเนาะทุกคน ผู้คนก็มาช้อปปิ้งเพลินๆ เลือกเครื่องไปจั่งซี้แหละ เครื่องมันหลายเดะ สำหรับคลิปนี้ขอบใจสำหรับการรับชมนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ๊งๆ บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไป